วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนิ่งๆแต่เรื่องนิ่งๆเรื่องนี้นะฮะอาจจะทำให้คุณแย่ได้ถ้าคุณยังนิ่งนอนใจนะครับ อ่ะลองนึกกันดูนะว่าแต่ละวันนี้พวกเราเนี่ยขยับตัวทำอะไรกันบ้างครับตั้งแต่ตื่นนะบางคนก็นั่งอยู่หน้าคอมทำงานนะบางคนสมัครฟิตเนสไว้นะใกล้ๆบ้านก็ไม่ไปบางคนจะออกไปวิ่งก็เจอฝุ่นแถมบางคนนะครับ work from home เนี่ยตัวดีเลยนะไม่ขยับไม่ทำอะไรเลยนะฮะจะสั่งข้าวก็กดสั่งในมือถือนะจะสั่งซื้อของก็กดสั่งในมือถือทำห้องนะฮะยังกดสั่งเรียกแม่บ้านมาทำนะครับเชื่อเลยว่าหลายๆคนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ไอสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละและการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับมันก่อให้เกิดพฤติกรรมเนือยนิ่ง หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมคำว่าพฤติกรรมเนือยนิ่งแต่เชื่อเถอะว่าคุณก็อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ก็เป็นได้ครับ เจ้าพฤติกรรมเนือยนิ่งนะครับหรือ sedentary behavior เนี่ยมีรากศัพท์มาจากคำในภาษาลาตินคำว่า sedere นะฮะแปลว่านั่งซึ่งหมายถึงการนั่งในระหว่างทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งทำงานหรือการนั่งพักผ่อนหย่อนใจตัวอย่างของพฤติกรรมเนือยนิ่งนะครับก็เช่นฟังเลยนะการนั่งดูทีวี นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ นั่งบนรถโดยสารรวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆที่ใช้พลังงานน้อยกว่า 1.5 เมตรนะครับนอกจากนี้จากผลการสำรวจภาวะพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนไทยพบว่าพฤติกรรมเนือยนิ่งต่างๆนะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยมีภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนถึงร้อยละ 30 เลยนะครับทั้งยังเป็นต้นเหตุนะของ4โรคเรื้อรังนี้นะฟังดีๆนะครับเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็มะเร็งนะครับรวมกันเนี่ยถึงร้อยละ 25 เลยนะครับอ้าวคราวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายซึมซับพฤติกรรมเนือยนิ่งจนเป็นโรคนะโดยเฉพาะโรคอ้วนลงพุงองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO เนี่ยจึงมีคำแนะนำว่าเราควรมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางอย่างน้อยสัปดาห์ละ 150-300 นาทีนะครับก็นับรวมถึงการขยับตัวนะตอนทำงานการเดินเล่นในสวนหรือการเดินทางไปตามที่ต่างๆนะโดยการเดินนะหรือการมีกิจกรรมทางกายอย่างหนักอย่างน้อยสัปดาห์ละ 75-150 นาทีเพื่อให้ผลดีต่อสุขภาพร่างกายและก็จิตใจนะโดยข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเนี่ยระบุว่าการมีกิจกรรมทางกายสำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ 18-64 ปีจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคต่างๆเช่นหลอดเลือดหัวใจเอ่ยความดันโลหิตสูงเอ่ยมะเร็งเฉพาะจุดเบาหวานประเภท2นะครับแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยรวมถึงอาการวิตกกังวลและก็หดหู่นะครับจะลดลงไปนะครับทำให้การนอนหลับดีขึ้นด้วยที่สำคัญเลยอันนี้ทุกคนชอบมากอย่างช่วยลดความอ้วนได้อีกด้วยนะครับ ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ลองเช็คตัวเองกันหน่อยนะว่าวันนี้ work from home ทำงานที่บ้านหรือวันหยุดนั่งดูซีรีส์นานเกินไปหรือเปล่า ลุกขึ้นมานะฮะลุกขึ้นมาขยับนะครับจะให้ดีขยับทุกชั่วโมงไปเลยทำงานก็ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายเดินไปกรอกน้ำนะฮะนั่งอยู่บ้านก็ลุกขึ้นมาดูดฝุ่นถูห้องทำอย่างนี้ทุกชั่วโมงก็จะช่วยเพิ่มการขยับได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมภัคพงศ์วิเศษศิลป์เป็นนักวิทยาศาสตร์กีฬา สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน วันนี้เนี่ยผมอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาเพิ่มกิจกรรมทางกาย ลดพฤติกรรมเนือยนิ่ง สร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ด้วยกิจกรรมเต้นจังหวะไทยจังหวะหัวใจ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมทางกาย เต้นจังหวะไทยจังหวะหัวใจ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส.วันนี้นะครับเราต้องทำงานอยู่ที่บ้าน หยุดรับเชื้อ หยุดแพร่เชื้อ ออกไปไหนจะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดังนั้นเราต้องทำร่างกายเราเนี่ยให้แข็งแรงด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ การเพิ่มการมีกิจกรรมทางกาย คุ้นไหมครับกับคำว่ากิจกรรมทางกาย คนที่เคยออกกำลังกายคงจะเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้าง ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสสส.ได้มีการส่งเสริมให้ทุกคนรู้จักกับคำว่ากิจกรรมทางกาย รู้ไหมครับว่าเพียงแค่เราเปลี่ยนจากการนั่งเนี่ยขึ้นมาเป็นการยืนเนี่ยก็เป็นการเพิ่มกิจกรรมทางกายได้ง่ายๆแล้วนะครับ ทั้งวันเนี่ยถ้าเรานั่งทำงาน หลายๆคนนั่งทำงาน นานๆทั้งวันเนี่ยกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็ตึงตัวมากๆถูกไหมครับมันทำให้เราเกิดออฟฟิศซินโดรมเกิดการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยืดกล้ามเนื้อในส่วนที่มันตึงนะครับไม่ว่าส่วนที่เราบริหารไปส่วนที่เราใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวแล้วก็ลดการบาดเจ็บหลายๆคนที่ทำงานเนี่ยก็จะเมื่อยปวดนะครับอันนี้จะช่วยได้แน่นอนนะครับเราควรทำเป็นทุกๆวันนะครับเดี๋ยวเรามายืดกันง่ายๆนะครับถ้ายืดง่ายๆวันนี้ผมเตรียมให้ 2-3 ท่าครับง่ายแน่นอนเหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงาน work from home แน่นอนนะครับเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับเป็นท่าง่ายๆนะครับหากให้ทุกคนเนี่ยยกแขนขวามาด้านหน้าแบบนี้นะครับอย่าตรงมาเลยพับเข้าหาตัวนะครับเราก็ใช้มืออีกข้างเนี่ยดันบริเวณข้อศอกนะครับ ยืดแบบนี้นะครับ ท่านี้ก็จะยืดบริเวณหัวไหล่นะครับ สำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆนะครับไหล่ติดนะครับก็บริหารได้เลยเวลาทำเนี่ยค้างไว้ประมาณ10วินาทีนะครับหายใจเข้าออกให้ปกตินะครับแล้วเราก็สลับข้างอีกข้างหนึ่งครับยกแขนซ้ายขึ้นมามือนะครับพับเข้ามานะครับดึงเข้ามานะครับเวลาทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องบิดตัวอย่างนี้นะครับตัวตรงนะครับใช้การดึงเข้าหาตัวนะครับเท่านี้เองนะครับ ง่ายๆเลย ท่าที่2นะครับอันนี้ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะครับโดยการที่เราจะยกมือขวาขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็เอามือแตะไว้ด้านหลังนะครับนำมืออีกข้างเนี่ยดันข้อศอกไปด้านหลังครับค้างไว้นะครับ10 วินาทีเหมือนเดิมนะครับโดยท่านี้เนี่ยจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนด้านหลังครับแล้วก็ช่วงปีกนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆก็เหมาะมากๆเลยนะครับค้างไว้10 วินาทีครับ แล้วเราก็สลับข้างนะครับ เป็นข้างซ้ายครับแตะหลังเหมือนเดิมเอาอีกข้างหนึ่งดันมาครับ ดีครับ ทำแบบนี้เลยครับท่าสุดท้ายนะครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวนะครับสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆครับไหล่เราจะห่อมาอย่างนี้นะครับท่านี้เนี่ยก็จะให้ทุกคนเนี่ยกางแขนออกมานะครับด้านหน้าอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอานิ้วโป้งตั้งขึ้นนะครับแล้วเราก็ไปด้านหลังครับเอาชี้ไปด้านหลังนี้ยืดให้สุดเลย อันนี้ไม่ต้องทำค้างไว้นะครับจะค้างไว้แค่นับ1 2แล้วก็กลับมาด้านหน้าคว่ำมือลง กางออกทำสัก10 ครั้งเหมือนเดิมอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ ยืดห่อ ยืด ห่อ ยืดนะครับ แค่นี้เองทำสลับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมทางกายอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีความสนุกมากๆมาฝากทุกๆคนนะครับก็คือการเต้นนั่นเองนะครับการเต้นเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของระบบหัวใจที่เราทำให้แข็งแรงขึ้นเพราะว่าการที่เราขยับร่างกายเนี่ยหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นการเต้นเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวพื้นฐานเพราะว่าการเต้นจะมีการขยับเท้าไปในหลายทิศทางทำให้การเดินมีประสิทธิภาพมากขึ้นการเต้นยังช่วยให้เราเนี่ยคลายเครียดอีกด้วยนะครับเพราะว่าเสียงดนตรีมันทำให้เรารู้สึกสนุกไปกับการเต้นเห็นไหมครับว่าการเต้นเนี่ยมีประโยชน์หลากหลายจริงๆนะครับดังนั้นก็อย่ารอช้ากันเลยครับอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเต้นจังหวะไทยจังหวะหัวใจหลายๆคนเนี่ยอาจจะทำได้รู้สึกว่าง่ายบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่ายากเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยเต้นมาก่อนและเราสามารถนำการเต้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการออกกำลังกายของเราเองได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราแค่ฝึกซ้อมไปเรื่อยเราก็จะทำได้ง่ายขึ้นแต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าง่ายจนเกินไปเนี่ยเราก็สามารถเร่งจังหวะหรือว่าทำซ้ำอีกรอบนึงก็ได้นะครับโดยที่เราจะเริ่มทำที่บ้านหรือว่าทำที่ทำงานก็ได้หรือว่าถ้าใครดูอยู่หน้าจอเนี่ยลองทำอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับสิ่งสำคัญคือเริ่มเท่าที่เริ่มได้ไม่หักโหมจนเกินไป หาสูตรที่เหมาะสมกับตัวเองจะดีที่สุดครับ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราอย่าลืมมีกิจกรรมทางกายให้เพียงพอด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ